คุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็สร้างความเสียหายในหลายจุดหลังจากที่มีการตรวจสอบแล้วในพื้นที่นะครับขณะเดียวกันชาวบ้านในพื้นที่เองก็ยังคงหวาดวิตกยังคงวิตกกังวลครับเพราะว่าในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงทีเดียวนะครับ เนี่ยภาพจากวงจรปิดคุณผู้ชมครับจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวแรงขนาดไหนทำเอาอาคารบ้านเรือนเนี่ยสั่นไหวไปตามๆกันนะครับเนี่ยฮะให้คุณผู้ชมดูแต่ละคลิปแต่ละภาพ เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับจุดนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อประมาณสัก
ครับ
4:30 นะครับประชาชนในหลายพื้นที่หลายอำเภอของเชียงใหม่ก็ตกใจตื่นกันเพราะว่ายังนอนกันอยู่เลยอ่ะยังหลับกันอยู่เลยนะครับแล้วก็แรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณสัก30วิขออภัยครับ3วินาทีก่อนที่จะหยุดลงแต่ว่ารู้สึกได้อย่างชัดเจนแรงสั่นสะเทือนที่ตรวจสอบได้เนี่ยนะครับอยู่ที่ 4.1 ความลึกลงไปเนี่ย2 กิโลเมตรครับจุดศูนย์กลางอยู่ที่ตำบลแม่คืออำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่แรงสั่นสะเทือนดังกล่าวนี้รับรู้ไปถึงพื้นที่ต่างๆหลายอำเภอทั้งอำเภอสันกำแพงนะครับอำเภอแม่ริมอำเภอสันทรายรวมไปถึงที่อำเภอบ้านธิที่จังหวัดลำพูนและก็อำเภอดอกคำใต้ที่จังหวัดพะเยาด้วยนะครับ รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้ครับ ชาวบ้านในตำบลแม่คือก็คือจุดศูนย์กลางเลยนะครับบอกว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาครับพอตรวจสอบแล้วบ้านเรือนเนี่ยมีรอยร้าวด้วยนะครับทีนี้ก็หวั่นกลัวว่าเอ๊ะถ้าหากว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกหรือช่วงนี้มันเกิด after shock ขึ้นมาเนี่ยบ้านอาจจะพังเสียหายลงมาได้ครับ
ตึ้งเลยกะ
ข้าวของเสียหายครับ มีของหล่นก็
มาเสียอย่างสักอย่างเลยเหรอ
บ่เสียสักอย่างเนาะ
มาเสียอย่างสะเทือนไม่ได้
สะเทือนเฉยๆ
จ้า
แต่ครั้งนี้แฮงก็ครับ
แหงขนาดแหงเลย โอ้ยังว่ายังเอาหัวตกหมอนเลยยายนอนยายนอนนะ
กระดุ้งตื่นกันหมดเลยเจ้าตรง
อ๋อ
แถวบ้านนี่หล่นออกบ้านหมดแล้วเจ้า
อ๋อบ้านนี้อยู่กันกี่คนครับ
อยู่กับสามคนเจ้า
อืมแล้วก็ตอนนี้ยังได้กลัวบ้านมันจะพังเสียหายก็ว่าอย่างไรก็ครับ
กลัวถ้ามันมีแหมกรรมนี่ก็จะล่มก่อยกะเจ้า
ถึงแม้ว่าแผ่นดินไหวที่เชียงใหม่ 4.1 ถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านไม่ได้ถือว่าแรงมากแต่ว่ามันอยู่ลึกลงไปแค่
ครับ
2 กิโลเมตรก็ถือว่าค่อนข้างตื้น
อืม
เพราะฉะนั้นแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันรับรู้ได้เยอะนะฮะและประกอบกับประเทศไทยไม่ค่อยเจอแผ่นดินไหวด้วยหลายคนตกอกตกใจกังวลถึงผลกระทบทางนายกเทศมนตรีตำบลแม่คือก็รีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายทันทีนะครับหลังจากเกิดเรื่องขึ้นมาอย่างที่โรงเรียนนี้คือโรงเรียนแม่คือวิทยาเป็นตึก3ชั้นถือว่าสูงที่สุดแล้วในพื้นที่จากการตรวจสอบอย่างที่เห็นนะครับคือมีรอยร้าวที่อาคารชั้นเรียน1จุดตรงบันไดทางขึ้น
ครับ
แล้วในห้องสมุดก็มีรอยร้าวใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก2จุด นอกจากนี้บ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็ร้าวไป2หลัง ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ
ครับส่วนสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ก็คือเขื่อนครับ ที่เชียงใหม่เนี่ยมีเขื่อนใหญ่ๆอยู่นะครับก็มีการตรวจสอบอย่างที่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราครับอยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวและเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนที่อำเภอแม่แตงเบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบแล้วไม่พบมีปัญหาอะไรนะครับเขื่อนยังแข็งแรงดีอยู่ไม่ต้องตกอกตกใจไปนะครับซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านก็สั่งให้ทุกอำเภอเนี่ยเร่งทำการตรวจสอบแล้วก็ให้รายงานความเสียหายเข้ามา
ครับ
เผื่อว่าในหลายพื้นที่บ้านเรือนประชาชนอาจจะมีผลกระทบเกิดขึ้นจะได้ช่วยเหลือกันได้ ขณะเดียวกันนะครับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็สั่งการให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนเนี่ยให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยแล้วก็เช่นเดียวกันต้องตรวจสอบผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับพร้อมกันนี้ก็ชี้แจงประชาชนถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อลดความตื่นตระหนกกันแล้วก็ชี้แจงถึงแนวทางในการปฏิบัติว่าสถานการณ์เวลาที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวแบบนี้ต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อความปลอดภัยต้องให้ข้อมูลต้องให้ความรู้กับชาวบ้านรวมไปถึงการจัดเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่และเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมปฏิบัติงานช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ยังไง เราท่านๆนะครับสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ